คุณรู้หรือไม่ว่าราชวงศ์แรกสุดของจีนที่ปกครองด้วยระบอบศักดินาสวามิภักดิ์และมีความเป็นประเทศชาติมากกว่าชนเผ่าในยุคแรกๆคือราชวงศ์อะไร วันนี้เราจะไปหาคำตอบกันครับคำตอบคือราชวงศ์โจวตะวันตกนั่นเอง จุดกำเนิดของราชวงศ์โจวตะวันตกคือราชวงศ์ซางที่ปกครองแผ่นดินกว่า30พระองค์ก่อตั้งราชวงศ์มากว่า500กว่าปีมีฐานอำนาจที่มั่นคงแต่ด้วยความที่มั่นคงเกินไปทำให้กษัตริย์องค์สุดท้ายอย่างซางโจ้ที่ตอนแรกปกครองบ้านเมืองได้พอใช้ได้ได้หลงละเริงตัวเองคิดว่าไม่มีใครสามารถสู้อำนาจตัวเองได้จึงได้เอาแต่หาความสุขใส่ตัวใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหลงงมงายในสุรานารีเป็นสาเหตุที่ต้องเก็บภาษีประชาชนที่สูงมากๆนั่นทำให้ขุนนางตงฉินและญาติพี่น้องไม่พอใจแต่แทนที่จะฟังกับปลดขุนนางตงฉินและญาติพี่น้องของตัวเองและเชื่อคำเยินยอของขุนนางกันฉินแต่ถึงขนาดนั้นซานโจ้ก็ไม่ใช่ขี้ๆซะทีเดียวเขาได้บุกตบซีป่อช่างหรือโจเวิงหวังผู้นำรัฐโจในเวลาต่อมาได้ถึงถิ่นเฟินจินเมืองหลวงของรัฐโจและนำตัวไปขังที่โย่หลีขุนนางโจต้องนำเงินทองกับญาติผู้หญิงเป็นส่วนหนึ่งในการไถ่ตัวผู้นำรัฐโจคนนี้ออกมาจากซางโจซานโจเมื่อได้เห็นสมบัติแล้วก็ผู้หญิงอยู่ต่อหน้าก็รีบปล่อยโจเวิงหวังออกไปโจเวิงหวังเกิดความแค้นประจวบกับผู้นำรัฐซางที่ประชาชนไม่รักจึงเห็นโอกาสที่จะโค่นรัฐซางลงแต่ด้วยสุขภาพที่ไม่ดีทำให้สิ้นพระชนม์ลงก่อนทำให้ไท่จือฟาหรือต่อมาคือโจอู่หวังราชทายาทรวบรวมไพร่พลบุกแคว้นที่ภักดีต่อราชวงศ์ซางโดยมีประชาชนเข้าร่วมสมทบกับทหารด้วยจำนวนมากซานทางเมื่อเห็นราชวงศ์โจก่อกบฏจึงรวบรวมทหารและทาสเพื่อจะทำสงครามด้วยสงครามจึงถือกำเนิดขึ้นนับจากนี้สงครามถือกำเนิดขึ้นที่ยุทธการมู่เหย่พระเจ้าโจอู่หวังมีทหารอยู่ 50,000 คนแต่ซานโจมีทหารถึง 530,000 คนทาสกว่า 170,000 คนเมื่อรวมจำนวนมีถึง 700,000 คนมากกว่าโจอู่หวังถึง14 เท่าถ้าดูแค่ตายังไงซานทางก็ชนะแต่ได้มีตัวแปรอื่นๆในสนามรบด้วยนั่นก็คือทาสได้แปรพักเข้าร่วมแคนของโจอู่หวังทำให้ทหารบางส่วนก็เข้าร่วมกับโจอู่หวังด้วยส่วนทหารที่ภักดีอยู่ก็มีกำลังใจที่น้อยลงเพราะเกมเริ่มที่จะสูสีมากขึ้นทั้งสองฝ่ายปะทะกันที่ตำบลมู่เย่ทางตะวันตกเฉียงใต้เมืองอินชวีเมืองหลวงของแคว้นซางทหารฝ่ายราชวงศ์ซางส่วนใหญ่ได้ลดอาวุธลงและแปรพักเพราะไม่อยากรบให้กับคนที่ไม่สนใจบ้านเมืองอย่างซานโจแต่ก็ยังมีบางส่วนที่ยังภักดีและเกิดการต่อสู้อย่างรุนแรงขึ้นผลของสงครามพระเจ้าโจอู่หวังสามารถตบเกียนพระเจ้าซานโจได้ถึงถิ่นอย่างราบคาบซานโจจึงต้องกลับไปเลียแผลตัวเองที่เมืองหลวงหลังซานโจเข้าเมืองหลวงต้าจีภรรยาซานโจ ได้พยายามสังหารซางโจ้เพื่อนำหัวไปให้โจอูหวังเพื่อจะได้ไว้ชีวิตตัวเองได้แต่ซางโจ้รู้แผนก่อนเลยสังหารต้าจีก่อนที่จะปลงพระชนเองผลของสงครามโจอูหวังได้สถาปนาและขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์โจโจอูหวังเล็งเห็นว่าถ้าให้กษัตริย์มีอำนาจคนเดียวลูกหลานที่สืบราชสมบัติเกิดลุ่มหลงในอำนาจและใช้ในทางที่ผิดจะเป็นยังไงโจอูหวังเลยได้แบ่งดินแดนให้ญาติพี่น้องตัวเองและขุนนางที่มีความดีความชอบเป็นผู้นำแคว้นถึงจะอำนาจน้อยกว่ากษัตริย์ก็จริงแต่กษัตริย์ก็ไม่สามารถใช้อำนาจในทางที่ผิดได้เนื่องจากถ้าผู้ครองแคว้นรวมตัวกันกษัตริย์อาจไม่สามารถสู้ได้ทำให้ต้องมีการเกรงอกเกรงใจผู้ครองแคว้นอยู่บ้างนอกจากนี้ยังได้แต่งตั้งอู่เกินบุตรของซานโจ้เป็นผู้ปกครองแคว้นซางโดยส่งกวนซูและฮั่วซูเข้าไปตรวจสอบอู่เกินตลอดเวลานอกจากนี้ยังแต่งตั้งให้โจกงตั้งไปปกครองแคว้นหลูส่วนเจียนซ่างไปปกครองแคว้นฉีเซ่ากงชื่อไปปกครองแคว้นเอี้ยนต่อมาโจอูหวังได้สิ้นพระชนม์ลงเฉินหวังบุตรชายของเขาได้สืบทอดราชบัลลังก์แต่เนื่องจากยังเด็กยังเยาว์วัยอยู่จึงมอบหมายให้โจกงตั้นหรือโจกงเป็นผู้สำเร็จราชการแทนเป็นเหตุให้กวนสู้หรือไช่สู้ไม่พอใจโจกงจึงปล่อยข่าวใส่ร้ายโจกงกล่าวหาว่าวางแผนชิงราชบัลลังก์ต่อมาอู่เกินก็เข้าร่วมด้วยกับกวนชู่และไช่ชู่รวบรวมแว่นแคว้นเล็กๆทางภาคตะวันออกอันได้แก่แคว้นสวีแคว้นเหยียนแคว้นปอกู่เป็นต้นเพื่อเป็นฐานในการก่อกบฏโจกงจึงต้องใช้กำลังทหารปราบปรามโดยใช้เวลาถึง3ปีจึงสามารถปราบปรามได้ผลของสงครามคืออู่เกินกวนชู่ไช่ชู่แพ้สงครามและโจกงได้มีคำสั่งประหารอู่เกินและกวนชู่และได้เนรเทศไช่ชู่ออกไปจากอาณาจักรจากการปราบกบฏครั้งนี้ทำให้ราชวงศ์โจมีรากฐานที่มั่นคงและแข็งแรงยิ่งขึ้นภายหลังการปราบกบฏอู่เกินได้ทำให้ฐานอำนาจของกษัตริย์มีความมั่นคงมากขึ้นโดยทุกแคว้นต้องส่งบรรณาการของมีค่าเป็นประจำทุกปีรวมถึงไพร่พลทหารด้วยแคว้นไหนไม่ส่งถือว่าเป็นกบฏถึงแม้บรรดาเจ้าเมืองบางเวลาก็มีทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ้างแต่ก็ยังเคารพในกษัตริย์ของราชวงศ์โจอยู่จนกระทั่งถึงสมัยโจจาหวังยกทัพไปตบเกียมเผ่าหมานที่อาศัยอยู่แถบลุ่มแม่น้ำฉางเจียงและแม่น้ำฮั่นสุยแต่แทนที่จะไปตบเขาดันโดนเขาตบกลับสูญเสียทหารไปเกือบทั้งกองทัพโจจาหวังก็เสียชีวิตในสนามรบด้วยผลของสงครามทำให้ราชวงศ์โจไม่แข็งแกร่งพอที่จะควบคุมทุกแคว้นของประเทศได้ถึงแม้ว่าภายหลังโจมูหวังและโจเสวียงหวังจะยกทัพลงไปตีเผ่าทางใต้แต่ก็ไม่สามารถทำให้ชนเผ่าทางใต้สวามิภักดิ์กลายเป็นชะงักติดหลังราชวงศ์โจเรื่อยมาต่อมาแคว้นเอ้อเห็นว่ากษัตริย์โจอ่อนแอลงเลยไม่ส่งบรรณาการอีกทั้งยังยกไพร่พลมหาศาลตบกษัตริย์ถึงถิ่นเมืองหลวงแต่ได้เจ้าผู้ครองแคว้นรอบๆเมืองหลวงช่วยไว้ได้ชนะในที่สุดอีกทั้งยังมีพวกเฉวียนหลงที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือที่เป็นศัตรูตัวฉกาจที่สุดของราชวงศ์โจคอยก่อกวนตลอดเวลาโจมู่หวังได้ยกทัพไปปราบและโยกย้ายคนไปดินแดนที่ไทหยวนแต่ก็ยังมีชาวเฉวียนที่รอดมาได้จำนวนหนึ่งรอโอกาสที่จะได้แก้แค้นราชวงศ์โจ และคอยก่อกวนบุกรุกในหลายๆ ครั้ง จนกระทั่งสมัยโจโยหวัง ซึ่งเป็นบุตรของโจเสวียนหวังลุ่มหลงในตัวนางสนมเปาชื่อถึงกับคิดสังหารราชทายาทอีจิวเพื่อแต่งตั้งบุตรชายของนางเปาชื่อนามปอฝูเป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์แทน เนื่องจากมารดาของอีจิ๋วเป็นบุตรีของเจ้าแคว้นเซินเป็นเหตุให้เจ้าแคว้นเซินร่วมมือกับพวกเฉวียนหลงบุกโจมตีโจวตะวันตกณเชิงเขาลีซางอีกทั้งฉวยโอกาสปล้นสะดมทรัพย์สินมีค่าภายในเมืองจนหมดสิ้น ราชวงศ์โจวตะวันตกจึงถึงกาลล่มสลาย ต่อมาอีจิ๋วราชทายาทของโจโยหวังได้รับความช่วยเหลือจากบรรดาเจ้าผู้ครองแคว้นต่างๆก้าวขึ้นครองราชบัลลังก์ต่อมาทรงพระนามว่าโจผิงหวังต้องย้ายเมืองหลวงไปยังเมืองลั่วอี้นครหลวงตะวันออกนับตั้งแต่นั้นมาประวัติศาสตร์จีนก็เข้าสู่ยุคโจวตะวันออก ถึงแม้ว่าโจผิงหวังจะรักษาราชวงศ์โจวไว้ได้ แต่อำนาจของกษัตริย์ก็เป็นแค่ผู้นำพิธีรีตองเท่านั้นในเวลาต่อมา พอผู้ครองแคว้นมีอำนาจมากกว่า และทำสงครามแย่งชิงอำนาจกัน โดยไม่สนใจกษัตริย์ด้วยซ้ำเป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปวิดีโอนี้ ถ้าผู้คุณชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ และถ้าอยากให้เพิ่มเติมหรือแก้ไขก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ Historical Learning ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ